สิ่งน่ารู้เกี่ยวกับการตายของตัวเมลอนหรือตัวละครมีอะไรกันบ้างงั้นมาดูกันเลย อย่างแรกเลยระยะเวลาการตายของตัวละคร เช่น การจมน้ำตาย การจมน้ำตายจะตายก็ต่อเมื่อหัวของตัวละครไม่ได้ขึ้นสู่ผิวน้ำเป็นเวลา 26-27 วินาที จากนั้นตัวละครก็จะตาย การถูกไฟคลอกตาย ไม่ว่าจะเป็นไฟจากระเบิดขวด ปืนไฟ หรือเลเซอร์ เมื่อตัวละครถูกเผาไหม้นั้นจะทำให้ตัวละครตายภายใน 12-13 วินาที แล้วสุกแบบพร้อมทานเลย ถูกแช่แข็งตาย เมื่อถูกแช่แข็งตัวละครจะหนาวตายภายใน 8-9 วินาที เลือดหมดตัวตาย เมื่อถูกของมีคมทำให้เลือดไหล เป็นเวลาประมาณ 1 นาที 40 วิ โดยไม่มีการรักษา จะทำให้ตัวละครตายเพราะเสียเลือดมาก ต่อไปเลย การเน่าเปื่อย การเน่าเปื่อยของตัวละครนั้นเกิดขึ้นได้จากการตายของตัวละคร หลังจากที่ตายได้ประมาณ 57 วิแรก ตัวละครจะเริ่มมีการเปลี่ยนสี ก็จะตามนี้เลย พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ สีก็จะยิ่งเข้มขึ้น เกือบทุกๆ 5 วินาที กว่าจะเน่าเปื่อยแบบนี้ใช้เวลาทั้งหมด 4 นาทีได้ แล้วสีก็จะต่างจากตอนที่เพิ่งตายใหม่ๆ ต่อไปเลย ถ้าว่ากระดูกหักทั้งหมด 5 จุดก็จะตาย ก็ตามนี้เลย ชิ้นที่ 1 2 3 4 และ 5 แล้วตัวละครก็จะตายเลย และสุดท้ายศพที่เน่าแล้วจะไม่มีเลือดไหลออกมา ก็ตามที่เห็นเลย ถ้าตามปกติแล้วเมื่อนำของมีคมปักไว้ที่ศพของตัวละคร ก็จะมีเลือดไหลหยดลงมาต่างจากศพที่เน่ามานานแล้ว เมื่อปักของมีคมไปจะทำให้ไม่มีเลือดไหลลงมา หรือว่าหยดนั่นเอง ประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากให้ทำคลิปสอนอะไรลองมาพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ เพื่ออาจจะแอบไปคิดอีกที หรือหากใครมีคำถามสามารถถามได้ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่ ช่องแตงโมเพกาว